ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องครูซัล แชแนลค่ะ วันนี้ครูซันจะพาทุกคนไปพูดเกี่ยวกับเรื่องของผู้หญิงค่ะ เมื่อไม่นานมานี้ทุกคนทราบข่าวเกี่ยวกับเรื่องของตอลีบันสามารถยึดอัฟกานิสถานได้ และมีข่าวหลายๆอย่างมากมายที่ออกมาซึ่งเป็นทั้งข่าวจริงและข่าวไม่จริง หนึ่งในนั้นข่าวที่ถูกลือกันออกมาก็คือ สตรีมุสลิมค่ะถูกกดขี่ข่มเหง ถูกทารุณต่างๆนานา ความจริงเป็นอย่างไรครูซันจะพาทุกคนมาพบกับหลักฐานจากอัลกุรอานและอัลหะดีษค่ะ อันดับแรกเลยใครที่มองว่าผู้หญิงมุสลิมจะต้องถูกกดขี่ข่มเหงจากสามีของนางหรือจากผู้ชายในบ้าน บอกเลยว่าคุณอาจจะคิดผิดก็ได้ค่ะ รู้ไหมคะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เกียรติกับผู้หญิงขนาดไหน ในอัลกุรอานซึ่งเป็นคำดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์ลงสุเราะห์ต่างๆมาเยอะแยะมากมายเลยค่ะ และหนึ่งในนั้นก็มีสุเราะห์อัลนิซาซึ่งแปลว่าผู้หญิงค่ะ ซึ่งในอัลกุรอานนั้นไม่มีสุเราะห์อัลริจานที่แปลว่าผู้ชายเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าพระผู้เป็นเจ้าให้ความสำคัญกับผู้หญิงขนาดไหน และในสุเราะห์อันนิซะก็ยังพูดถึงการให้เกียรติผู้หญิง การดูแลภรรยา การให้ค่าสินสอดแก่พวกนางเหล่านั้น แล้วจะเรียกว่าอิสลามไม่ให้ความเป็นธรรมกับผู้หญิงได้อย่างไรล่ะคะ สุเราะห์อันนิซะมีทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก อายะห์เลยค่ะ และพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็กล่าวถึงพวกนางเหล่านั้นตั้งแต่อายะห์ที่สามเลยนะคะ ในอายะห์ที่สามพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บอกเอาไว้ถึงการแต่งงานกับผู้หญิงที่กำพร้า แน่นอนว่านอกจากผู้หญิงแล้ว อิสลามยังสนับสนุนให้ทำความดีเกี่ยวกับคนยากจนคนขัดสนเด็กกำพร้าและอื่นๆอีกมากมายค่ะ ดังนั้นพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามักจะกล่าวถึงการที่เราควรจะให้ความยุติธรรมกับบรรดาเด็กกำพร้า ดังนั้นการที่คนคนหนึ่งจะแต่งงานกับภรรยาที่นางเป็นกำพร้ามา ถือเป็นความดีหนึ่งค่ะแต่ในอายะที่สามก็ยังคงกล่าวเอาไว้ว่า หากไม่สามารถเลี้ยงเธอให้อยู่ดีกินดีได้ หรือไม่ก็เอาเงินของเธอไปใช้จ่ายแล้วไซก็จงอย่าแต่งงานกับหญิงกำพร้าค่ะ เพราะการไม่ให้ความยุติธรรมแก่เธอ และการกินทรัพย์ของเธอนั้นเป็นบาปใหญ่ และในอายะที่สี่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้าก็ยังคงกล่าวถึงผู้หญิงในเรื่องของมะฮัรหรือทรัพย์ที่ผู้ชายจะต้องให้แก่ผู้หญิง ในตอนที่แต่งงานกันค่ะพระองค์กล่าวเอาไว้ว่าและจงให้แก่บรรดาหญิงซึ่งมะฮัรของนางด้วยความเต็มใจ แต่ถ้านางเห็นชอบที่จะให้สิ่งหนึ่งแก่พวกเจ้าจากมะฮัรนั้นแล้วก็จงบริโภคสิ่งนั้นด้วยความเอร็ดอร่อยและโอชาดังนั้นบุรุษคนไหนที่บอกว่าฟรีก็ได้มาอ่านสุเราะห์อันนิซาอายะที่สี่นี้นะคะ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังกล่าวถึงผู้หญิงในสุเราะห์อันนิซาอายะที่สิบเก้าค่ะความว่าผู้ศรัทธาทั้งหลายไม่อนุมัติแก่พวกเจ้าการที่พวกเจ้าจะเอาบรรดาหญิงเป็นมรดกด้วยการบังคับและไม่อนุมัติเช่นเดียวกันการที่พวกเจ้าจะขัดขวางบรรดานางเพื่อพวกเจ้าจะเอาบางส่วนของสิ่งที่พวกเจ้าได้ให้แก่พวกนางนอกจากว่าพวกนางจะกระทำสิ่งลามก ทุกคนคะการที่พูดถึงหญิงที่เอามาเป็นมรดกด้วยการบังคับก็คือในยุคยาฮิลียะห์ค่ะ มีการรับมรดกภรรยาของญาติที่ตายกันในทางนี้ด้วยนะคะก็คือภรรยาของคนที่ตายเอามาเป็นมรดกในฐานะที่เป็นภรรยาตนเองค่ะด้วยการบังคับนางอันนี้คืออาหรับยุคก่อนเลยค่ะ ก่อนที่อิสลามจะมาถึงและเมื่ออิสลามมาถึงฮุกกลมนี้หรือการปฏิบัติแบบนี้ก็ถูกยกเลิกออกไปค่ะ และยังมีการตำหนิด้วยนะคะว่าการที่คนคนหนึ่งไม่ชอบภรรยาของเขาแล้วแล้วเขาไม่ยอมหย่าทั้งทั้งที่เขาก็ไม่ปรารถนาในตัวนางเช่นเดียวกันทั้งนี้เพื่อที่เขาจะขัดขวางทางมิให้นางแต่งงานกับชายอื่นเป็นการทรมานนางดังกล่าวนี้อิสลามก็ไม่สนับสนุนให้ทำและห้ามทำเลยล่ะค่ะ หรือแม้กระทั่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังกล่าวว่าให้บุรุษคนหนึ่งเนี่ยอดทนอยู่กับภรรยาของเขาในเรื่องบางเรื่องในสิ่งบางสิ่งที่นางไม่ดีเพราะว่าภรรยาก็คือมนุษย์คนหนึ่งค่ะแน่นอนนางย่อมที่จะมีข้อบกพร่องดังนั้นพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงดำรัสว่า พระองค์อาจจะให้มีความดีอันมากมายอยู่ในตัวของพวกนางเหล่านั้นก็ได้ค่ะอย่างเช่นให้บุตรที่เกิดแก่นางเป็นบุตรที่ซอและเป็นต้น และอัลลอฮ์ยังทรงกล่าวเอาไว้ในอายะที่ยี่สิบและยี่สิบเอ็ดด้วยว่าหากพวกเจ้าต้องการจะเปลี่ยนคู่ครองคนหนึ่งแทนที่ของคู่ครองอีกคนหนึ่งและพวกเจ้าได้ให้แก่นางหนึ่งในหมู่นางเหล่านั้นซึ่งทรัพย์อันมากมายก็ตามอย่าเอาสิ่งใดจากทรัพย์นั้นคืนพวกเจ้าจะเอามันคืนด้วยการอุปโลกความเท็จและการกระทำบาปอันชัดเจนกว่านั้นหรือ และพวกเจ้าจะเอามันคืนได้อย่างไร ทั้งๆที่บางคนของพวกเจ้าแนบกายกับอีกบางคนแล้วและพวกนางก็ได้เอาคำมั่นสัญญาอันหนักแน่นของพวกเจ้าแล้วด้วย ความหมายโดยเข้าใจง่ายของอายะห์นี้ก็คือ การที่คนคนหนึ่งต้องการจะแต่งงานใหม่กับหญิงอีกคนหนึ่งแทนภรรยาคนเก่า ที่พวกเขาจะทิ้งนางไป โดยที่นางไม่ได้มีข้อบกพร่องแต่อย่างใด เพียงแต่เขาไม่ชอบนางเท่านั้นเอง หรือเห็นหญิงคนอื่นดีกว่า ด้วยการอุปโลกความเท็จให้แก่นางว่านางประพฤติชั่ว ทั้งๆที่ภรรยานั้นเป็นผู้ที่บริสุทธิ์ อันเป็นการกระทำบาปอันชัดเจนค่ะ ถ้าหากชายผู้นั้นใส่ร้ายภรรยาของเขาเพียงเพื่อต้องการจะแต่งงานใหม่ นี่เป็นเพียงบางส่วนเท่านั้นนะคะ ของอายะห์อัลกุรอานที่พระผู้เป็นเจ้าทรงกล่าวถึงผู้หญิงเอาไว้ และกล่าวถึงการที่บุรุษคนหนึ่งควรที่จะให้เกียรติแก่สตรีนางหนึ่ง ดังนั้นจะเป็นไปได้ยังไงล่ะคะ ที่อิสลามจะกดขี่ข่มเหงผู้หญิงของเขา นอกจากอัลกุรอานแล้ว อัลหะดีษซึ่งเป็นคำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเอง ก็ยังพูดถึงบรรดาผู้หญิง และการให้เกียรติผู้หญิงด้วยนะคะ ครูซันจะพาไปพบบางส่วนของตัวอย่างนี้ค่ะ จากท่านอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาเล่าว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่ามุสลิมคนใดที่มีลูกสาวสองคน แล้วเขาปฏิบัติอย่างดีกับเธอทั้งสอง ตราบเท่าที่เธอทั้งสองอยู่กับเขา หรือว่าเขาอยู่กับเธอทั้งสอง ลูกสาวทั้งสองนี้จะทำให้เขาได้เข้าสวรรค์อย่างแน่นอน หรือหะดีษต่อมาค่ะ จากท่านอานัสรอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า บุคคลใดให้การอุปการะเด็กผู้หญิงสองคน เขาจะได้เข้าสวรรค์คู่กับฉัน เหมือนกับนิ้วสองนิ้วนี้ แล้วท่านก็ชูนิ้วมือสองนิ้วของท่านค่ะ ตัวอย่างของหะดีษที่สามค่ะ จากท่านหญิงอาอิชะรอฎิยัลลอฮุอันฮาเล่าว่า ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า บุคคลใดรับผิดชอบให้การดูแลบุตรสาว และปฏิบัติอย่างดีกับพวกเธอ บุตรสาวเหล่านี้จะปกป้องเขาจากไฟนรกค่ะ ตัวอย่างหะดีษที่สี่ จากอบูซออีดอัลคุดารีรอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่า ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าใครมีลูกสาวสามคน หรือพี่น้องผู้หญิงสามคน หรือลูกสาวสองคน หรือพี่น้องผู้หญิงสองคน และเขาปฏิบัติอย่างดีต่อพวกนาง และเขาเกรงกลัวอัลลอฮ์ในเรื่องที่เกี่ยวกับพวกนาง ดังนั้นเขาจะได้เข้าสวรรค์ค่ะ ตัวอย่างหะดีษต่อมาค่ะ จากอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาเล่าว่า ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ใครมีลูกสาว เขาไม่ฝังลูกทั้งเป็น ไม่เหยียดหยามเธอ ไม่เลือกรักลูกชายมากกว่าลูกสาว อัลลอฮ์จะให้เขาได้เข้าสวรรค์ค่ะ ทุกคนคะ นี่เป็นบางส่วนจากหลักฐานเท่านั้นค่ะ ที่ชี้แนะว่าอิสลามสนับสนุนให้มีการให้เกียรติและดูแลผู้หญิงเป็นอย่างดี ไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงซึ่งเป็นภรรยา หรือหญิงวัยรุ่นทั่วๆไป ไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงที่เป็นเด็กๆเท่านั้นนะคะ แต่ยังมีหะดีษมากมายเช่นเดียวกันที่พูดถึงการให้เกียรติต่อผู้หญิงชราค่ะ ตัวอย่างเช่น จากอบูตุเฟนรอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่า ฉันเห็นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกำลังแบ่งปันเนื้อที่จิอรอนะห์ ช่วงนั้นฉันยังอายุน้อย แต่ก็สามารถแบกอวัยวะส่วนหนึ่งของอูฐได้แล้ว มีหญิงนางหนึ่งมาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทุกคนคะ ท่านใช้ผ้าคลุมตัวของท่านปูให้นางฉันถามผู้คนว่าหญิงนางนี้คือใครกัน มีคนตอบว่านางคือแม่นมของท่านนบีค่ะ หรือตัวอย่างต่อมาค่ะ จากท่านหญิงอาอิชะรอฎิยัลลอฮุอันฮาเล่าว่า มีหญิงชรานางหนึ่ง มักมาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่เสมอ ท่านจะยินดีกับการมาของนาง และให้เกียรตินางอย่างดี ฉันจึงถามท่านนบีด้วยความสงสัยว่า ท่านใส่ใจหญิงชราคนนี้อย่างที่ไม่เคยปฏิบัติกับคนอื่นเลย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า นางมักมาเยี่ยมคอดียะห์ เจ้าไม่ทราบหรอกหรือว่าการให้เกียรติคนที่รักชอบกัน นับเป็นส่วนหนึ่งของอีหม่าน นี่เป็นตัวอย่างบางส่วนที่ครูซันยกมาจากอัลกุรอานและอัลหะดีษค่ะ เพื่อชี้แนะให้ทุกๆคนเห็น และอธิบายให้ทุกๆคนเข้าใจว่าอิสลามมิได้กดขี่ข่มเหงและรังแกผู้หญิงแต่อย่างใด ดังนั้นการที่มีข่าวลือว่าหญิงมุสลิมโดนกดขี่ข่มเหงทารุณนั้น บางครั้งข่าวเหล่านั้นอาจมาเฉพาะตัวบุคคลก็ได้นะคะ ทำไมครูซันถึงพูดว่าเป็นการกระทำเฉพาะบุคคล ทุกคนคะ มุสลิมก็คือมนุษย์คนหนึ่งนั่นเองค่ะ ย่อมมีทั้งดีและไม่ดี ดังนั้นการที่คนคนหนึ่งทำไม่ดีมิใช่เกี่ยวกับศาสนาของเขา หรือคำสั่งใช้ของพระเจ้าหรอกนะคะ แต่มันเป็นเพราะการกระทำของเขา หรือนิสัยส่วนตัวของเขาต่างหาก อย่าเพิ่งเอาการกระทำเหล่านั้นที่คุณเห็นมาตัดสินว่าอิสลามสอนเช่นนั้น หรือมุสลิมทุกคนจะต้องเป็นเช่นนั้นเลยค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆ อี พี ต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครูซันด้วยนะคะ